สวัสดีครับ สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือ2ขอนแก่นนะครับหรือวัฒนชัยเจริญรถบ้านสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe กับรถบ้านมือ2ขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้ส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ผมเองก็มีที่เพจ Facebook นะครับพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือ2ขอนแก่นฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้หน่อยนะฮะสำหรับวันนี้เราพามาชมนะฮะรถเข้าใหม่สักหนึ่งคันนานแล้วนะครับของผมก็หารถไม่ค่อยได้เลยต้องขออภัยลูกค้าที่ติดตามด้วยนะฮะซึ่งวันนี้เราเพิ่งได้มา1คันก็จะเป็น Toyota นะฮะ วีโก้ตอนเดียวนะฮะคันนี้จดทะเบียนปี 2550 นะฮะแต่คศจะเป็นรุ่น 06 นะฮะผลิตที่ปี 06 จดทะเบียนปี 50 นะฮะ คันนี้นะครับก็จะเป็นตอนเดียวที่มีหลังคาพร้อมใช้งานนะฮะสภาพสีสันก็จะมีริ้วรอยบ้างเคยเก็บงานสีมาแล้วนะครับนะก็จะมีริ้วรอยอย่างพวกนี้จะมีซีดนะฮะจะมีแลกเกอร์ร่อนนะฮะอันนี้จะเป็นแลกเกอร์ร่อนอันนี้น้ำผมเพิ่งล้างนะครับภายนอกแต่รถได้เดิมบางเดิมทั้งคันนะฮะคันนี้ก็จะได้แม็กด้วยแม็กตัวนี้จะเป็นของน่าจะเป็นของ Z Edition นะครับนะก็ลูกค้าเปลี่ยนนะฮะก็หล่อกว่าล้อกระทะแน่นอนนะฮะยางน่าจะเป็น Continental นะครับผมนะปี 2021 นะฮะดอกยางยังนิ่มๆนะครับ นะสีสันรถก็บางนะฮะผมบางๆนะฮะมาดูภายในนะครับ ภายในนะครับเบาะก็ยังเป็นลายเดิมเบาะเดิมเขาอยู่มีแตกฉีกขาดตรงนี้นิดนึงนะฮะ เนี่ยแผงประตูก็จะสมบูรณ์อยู่นะครับคอนโซลสมบูรณ์ อาจจะมีริ้วรอยฝั่งเก็บของฝั่งนู้นนะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมพาชมอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะ ส่วนนะฮะพวงมาลัยสวยนะครับรถเดิมนะฮะรถเดิมดูเม็ดอาร์คนะครับเดิมทั้งคันนะครับ ดูรายละเอียดเม็ดอาร์คนะครับผมนะฮะ อาจจะมีคราบดินบ้างไม่ได้สาดสีเข้ามาตรงนี้นะครับแค่สาดรอบนอกเฉยๆนะฮะ นะครับแล้วก็ นะครับแม่แรงทุกอย่างก็อยู่ครบนะฮะแม่แรงประแจอะไรอยู่ครบทั้งหมดนะฮะอยู่ครบเลยแล้วก็เล่มเอกสารพร้อมโอนนะฮะมาดูคันนี้ก็จะประมาณ2มือนะฮะผมนะฮะ นี่ครับเล่มยังเป็นเล่มเดิมยังไม่เคยเปลี่ยนเล่มนะฮะจดทะเบียนปี 2550 เครื่องยนต์ 2494 นะครับก็คือ 2,500 ซีซีนั่นเองนะครับ102 แรงม้านะครับเนี่ยคศ 2006 นะฮะแต่จด 650 นะครับผม แล้วก็รับโอนนะฮะแล้วก็เปลี่ยนมือนะครับแค่นี้2มือนะครับผมนะฮะ ส่วน หน้า 16 นะครับภาษีก็ 1,050 บาทนะครับหน้า 18 ก็มีโอนกรรมสิทธิ์ทั่วไปนะครับผมนะฮะประมาณนี้แล้วกันนะครับเอกสารเล่มเอกสารพร้อมโอน มาชมนะฮะมาชมสภาพรอบข้างกันนะฮะเนี่ยสติกเกอร์พวกนี้ยังอยู่ครบหมดนะฮะ สีสันบางๆหลังคาสวยๆนะครับบางๆแหนบก็มีเสริมมาชิ้น2ชิ้นนะครับด้านล่างนะ ล้อสวยยางหลังก็จะเป็นโยโกฮาม่าปี 2021 เช่นกันนะฮะ ปี 2021 นะ นี่ครับมาดูด้านท้ายมีกันชนท้ายสวยๆให้ด้วยนะครับ ก็จะมีริ้วรอยทั่วไปนะฮะก็รถตอนเดียวเขาก็เก็บศาสตร์มานิดหนึ่งนะครับด้านล่างยางอะไหล่ก็อยู่ครบนะฮะโช้คมีพร้อมนะฮะ แหนบเสริม2เส้นนะครับนิดหน่อยนะครับก็กำลังพอดีนะครับที่บรรทุกหนักไม่เกินตัน5 2ตันนะครับ มาดูทางด้านในนะครับ นี่นะครับมาดูกัน นี่ครับคันนี้ก็ภายในหลังคาสวยนะฮะหลังคายังสภาพดีไม่มีบิดโก่งไม่มี ชำรุดมากมายนะครับยังสภาพดีอยู่แล้วก็ในส่วน กระบะก็จะมีแม็กไลเนอร์ด้วยนะมีแม็กไลเนอร์เรียบร้อยมีฝั่งนี้ก็ มีแตกนิดหน่อยนะครับเวลาบรรทุกอ่ะมันก็มีฉีกบ้างนะฮะแต่เดิมนะครับนะฮะเดิมสองฝั่งเดิมนะฮะ เดิมๆนะฮะ นะครับท่านใดที่หาตอนเดียวนะฮะ ก็ ไม่ควรพลาดเลยเพราะว่าตอนเดียวหายากมากนะครับผมนะฮะกว่าจะได้แต่ละคันแล้วก็ กว่าจะได้สภาพด้วยนะฮะ ถ้าสภาพไม่ดีมันมีเยอะแยะนะครับผมนะฮะแต่ถ้าเลือกสภาพดีๆหน่อยนะครับมันก็ จะค่อนข้างหายากนิดนึง นะฮะมาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็มีเบียดนิดหน่อยนะครับแต่ว่ายังสวยอยู่ไม่รั่วนะครับ แชสซีดีนะครับผมนะฮะแชสซีสวยเลยนะฮะ มาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับจะมีริ้วรอยฝั่งนี้ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ ก็ลูกค้าน่าจะวางของนะครับก็ขูดขีดนะฮะก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่หรอกนะครับสำหรับรถตอนเดียวถ้าเป็นรถแคปรถ4ประตูมันจะดูไม่ค่อยสวยนะครับแต่ถ้าเป็นตอนเดียวไว้ใช้งานก็ ไม่ควรซีเรียสสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนความเดิมนะฮะเม็ดอาร์คเดิมหมดนะฮะไล่ดูได้เลยนะครับ นี่นะครับ ถ้าหาตอนเดียวคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะเครื่องดีมากช่วงล่างดีเกียร์ดีนะครับ มีเลขไมล์ที่ค่อนข้างวิ่งเยอะหน่อยนะครับมาดูด้านหน้านะครับก็จะเป็นกระจกเดิมยังไม่เคยเปลี่ยนนะฮะ นี่ นะฮะ ของ Toyota ภาษีก็67นะครับ มาดูห้องเครื่องกันทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาลองขับนะฮะ นี่ครับห้องเครื่องเราก็ไม่ได้ล้างดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคันนี้จะจอดอยู่ที่นี่นะครับผมนะฮะก็ไม่มีเคมีน้ำยาล้างก็จะประมาณนี้แต่เครื่องแห้งๆนะครับไม่เยิ้มไม่มีคราบน้ำมันนะฮะคันนี้ซุ้มซอกเดิมนะฮะ ซุ้มซอกเดิมน็อตไม่แกะนะครับ นะมีแค่ฝากระโปรงเคยแกะถอดทำสีนะครับตอนสาดสีรอบคันนะครับ ซุ้มเดิมนะฮะคานหน้าเดิมคานอาชัดเจนนะครับผมนะฮะสติ๊กเกอร์กันรอยอยู่น็อตดำนะฮะเลขคานชัดเจนช่องไฟตรงไม่เคยโป๊สีมานะครับ น็อตฝั่งนี้ก็ดำเช่นกันแล้วมี สติ๊กเกอร์กันรอยอยู่คาน L ชัดเจนเม็ดอาร์คชัดเจนเพจ เดิมหมุดเดิมแล้วก็มอกอยู่ครบฝากระโปรงกันความร้อนเดิมนะฮะก็จะประมาณนี้จะไม่ตึงมากนะฮะ ก็จะหย่อนๆตามการใช้งานตามระยะเวลาของมันแล้วก็สติ๊กเกอร์แอร์ ซีลพวกนี้เดิมหมดนะครับไม่มีชนนะครับผมนะฮะ โตโยต้าชัดเจนอ่ะนะครับเดี๋ยวฟังเสียงเครื่องยนต์นะฮะ ฟังเสียงเครื่องยนต์ อ่ะนะครับ สตาร์ทติดไม่ยากอยู่แล้วนะครับสำหรับโตโยต้านะครับ อึดทนแน่นอนถ้าท่านใดที่หา โตโยต้าวีโก้หรือเคยใช้นะครับตระกูลโตโยต้าทนแน่นอนดูกำลังอัดเครื่องยนต์นะฮะ นี่ครับ ไม่มีไอนะครับผมนะฮะเครื่องยนต์ยังดีสมบูรณ์แบบนะครับผมนะฮะ ส่วนมะน้ำก็อยู่ตรงนี้นะครับก็จะมีแรงดันนิดนึงช่วงแรกแล้วก็นิ่งนะครับ ดูได้นะครับผม น้ำยาไม่ขาดนะฮะ อ่ะโอเคนะฮะ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจรถคันนี้นะครับผมจะขายตามสภาพนะครับรับประกันเครื่องเกียร์1เดือนเช่นเคยแล้วก็รับประกันการโอนย้ายด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับจะมาจอดอยู่ที่นะฮะอำเภอหนองสองห้องนะครับผมนะฮะก็เส้นถนนเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นระหว่างหนองสองห้องไปยังบ้านไผ่นะครับอยู่ติดกับปั๊ม PT นี้นะครับผมนะฮะ search ดูได้หรือจะ search ร้านต่อเจริญการค้านะฮะอยู่ตำบลสำโรงนะครับนะฮะคันนี้จะจอดอยู่ที่นี่มาดูได้พอใจสภาพลองขับแล้ว ซื้อกลับไปได้เลยเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับคันนี้ก็เปิดราคาอยู่ที่ 169,000 นะฮะ 169,000 ของเหลวลูกค้าไปเปลี่ยนเอานะครับสำหรับรถคันนี้ก็ พร้อมใช้อยู่นะครับอาจจะมีรายละเอียดถ้าต้องการสวยต้องเก็บเพิ่มนิดหน่อยอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวผมพาลองขับเลยนะฮะ เดี๋ยวพาลองขับ สำหรับคันนี้นะครับ จะทรงจะซีดีนะฮะเครื่องดีมาดูการขับขี่กัน นะฮะส่วนเลขไมล์คันนี้นะครับจะเยอะหน่อยสำหรับตอนเดียวจะอยู่ที่ 510,000 นะครับเลขไมล์จะเยอะนิดนึงนะครับอันนี้นะครับตามสภาพเลยนะครับแต่เครื่องยนต์ดีนะครับ พวกวีโก้วิ่งเป็นล้านโลได้เลยนะครับถ้ารถนะครับ ที่นะครับ มีการดูแลรักษาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะเพราะว่าพวกนี้มันอึดมันทนอยู่แล้วนะครับผมนะ นะครับอันนี้ขายตามเลขไมล์เลยนะครับผมนะฮะรถเข้าศูนย์ตลอดนะฮะก็ถ้าเข้าศูนย์ตลอดก็ปัญหาน้อยนะครับ รถยนต์ก็จะใช้งานได้ระยะยาวๆนะครับ ถ้าจริงๆนะฮะถ้าเครื่องยนต์สีสภาพนี้ นะฮะเครื่องยนต์ดีขนาดนี้ถ้าเป็นบางที่นะฮะเขาอาจจะลงแค่แสนกว่าหรือ200,000นะฮะแต่เราไม่ลงนะครับเอาตามนี้เลยนะครับยังไงก็อย่างนั้นเลยนะครับ วัดรอบใช้งานได้ ความร้อนใช้งานได้นะเกจวัดน้ำมันใช้งานได้หมดนะฮะอันนี้ขับขี่แบบธรรมดานะครับหัวเกียร์จะซิ่งหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมได้กลับมาบ้านนะฮะจะเอาหัวเกียร์ที่เป็นของ โตโยต้าเองของวีโก้เองมาใส่เปลี่ยนให้นะครับอันนี้จะซิ่งหน่อยแต่ก็จับสัมผัสดีอยู่นะครับผม นะฮะนี่ขี่ตอนนี้เราขี่ความเร็วประมาณ70นะฮะก็ช่วงล่างถือว่านิ่มนวล นะฮะถือว่าโอเคเลยช่วงล่าง power ดีและ power ดีช่วงล่างดีนะครับนะ ประมาณนี้นะครับอาจจะมีลมยางที่รู้สึกว่า เติมเยอะเกินไปนะฮะตามที่ผมขับขี่เพราะว่า รู้สึกว่ายางจะแข็งนิดนึงนะครับ เขาน่าจะเติมเผื่อนะฮะเพราะว่ารถมันก็ เวลามันทุกเวลาใส่ของนะฮะมันก็จะนะฮะพอดีกับน้ำหนักนะฮะโอเคนะฮะเดี๋ยวเราลองกลับรถแล้วก็ จะพาทำความเร็วดูนะครับผมนะฮะ ขอกลับรถแถวนี้แล้วกันนะฮะ นะครับสำหรับท่านใดสนใจรถคันนี้ก็จะอยู่ที่ ตำบลสำโรงนะครับอำเภอหนองสองห้องนะครับผมคันนี้นะฮะ จอดอยู่ที่นี่นะครับใกล้กับปั๊มพีทีนะครับร้านต่อเจริญการค้านะครับผมนะฮะ สนใจคันนี้จอดอยู่ที่นี่เลยนะครับผมนะฮะ ตามสภาพนะฮะของเหลวเราก็ไปเปลี่ยนเอานะฮะมาดูอัตราเร่งนะฮะดูที่อัตราเร่งนะฮะ นี่เกียร์4นะครับ รถวิ่งดีอยู่นะครับผมนะฮะ ในเกียร์5นะครับผมนะความเร็วก็ทำได้สบายๆสำหรับ110 120 130นะฮะอยู่ประมาณนี้แหละนะครับเกียร์ยังแน่นดีอยู่นะครับ เกียร์ดีนะครับแอร์เย็นเครื่องเล่นใช้งานได้นะครับผมนะแอร์เย็น นะฮะ ก็ได้หลังคาสวยๆพร้อมใช้งานนะฮะท่านใดที่หารถไว้วิ่ง นะฮะส่งของนะฮะเคอรี่ต่างๆนะครับก็ คันนี้จบนะครับจบแน่นอนนะครับ ซื้อไปไม่ได้ซ่อมนะครับซื้อไปใช้อย่างเดียว นะครับ เอาไปเปลี่ยนของเหลวแล้วก็ใช้ได้เลยนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสนใจคันนี้ 169,000 บาทนะ 169,000 บาท สนใจโทรเบอร์ 098 274 4279 098 274 4279 ID Line 0944754441 นะครับนี่นะครับใกล้ปั๊ม PT ตรงนี้นะครับ จอดที่นี่นะครับต่อเจริญการค้านะครับ สนใจสอบถามกันมาได้นะครับผมนะ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ